อยากออกหน้ากล้องแต่ไม่มั่นใจให้ทำแบบนี้ค่ะ วันนี้หลายๆคนอยากจะออกมาทำออนไลน์แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังรู้สึกประหม่าวิตกกังวลและกลัวอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมคะ ลองทำ5เทคนิคนี้ดูนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่ออกมาไลฟ์แล้วก็สร้างตัวตนบนออนไลน์ได้ค่ะ ข้อแรก ให้คุณเลิกทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงได้แล้วนะคะ อ้าวมันเกี่ยวกันด้วยเหรอเกี่ยวค่ะ เพราะว่าอาหารที่มีระดับน้ำตาลสูง ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานของหวานหรือว่าเบเกอรี่ต่างๆ อาหารแปรรูปต่างๆ มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสวิงนะคะ และเกิดการแกว่งขึ้นมา ร่างกายจำเป็นต้องหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าอะดรีนาลีน และฮอร์โมนตัวนั้นเองนะคะ มันเข้ามาปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกาย และมันก็ส่งผลต่อระบบประสาทและสมองของคุณด้วยนะ คุณจะเกิดอาการวิตกกังวล และเกิดการประหม่าทุกครั้งนะคะ ที่คุณต้องทำอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะการไลฟ์สด หรือการทำคลิปหน้ากล้องวิดีโอแบบนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นนะคะ ประเด็นแรกเลยแนะนำให้คุณนะคะ ลดอาหารน้ำตาลสูงนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลการกินนะคะ กินให้เป็นเวลาแค่นั้นเองนะคะ มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคุณปกติ และคุณจะลดความวิตกกังวลลงได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ การยิ้มนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเกิดปัญหาหรือความวิตกกังวลอะไรขึ้นมา แค่ยิ้มเท่านั้นแหละค่ะ มันจะดีดนิ้วนะคะ ให้ สมองอารมณ์ของคุณโล่งปลอดโปร่งและคุณมีความสุข ร่างกายคุณสงบลง คุณก็สามารถทำคลิปออกมาได้ดีค่ะ ข้อ 3 ค่ะ หายใจลึกๆค่ะ การหายใจลึกๆนะคะ จะช่วยเสริมสร้างระบบประสาท ทำให้ร่างกายคุณเกิดความสงบค่ะ หายใจเข้าท้องป่องนะคะ หายใจออกท้องแฟบค่ะ ทำแบบนี้นะคะ หายใจให้ถูกต้อง แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ สัก 3-4 ครั้งก่อนที่คุณจะเริ่มไลฟ์มันจะทำให้ร่างกายคุณพร้อมที่จะทำงานทุกอย่าง แล้วก็ออกมาสำเร็จและดีด้วย ข้อ 4 ค่ะ ออกกำลังกายแบบการเน้นการหายใจนะคะ อย่างเช่นการทำโยคะ การเดินนะคะ การเดิน การว่ายน้ำแบบนี้ มันก็จะทำให้ระบบประสาททุกอย่างเนี่ย มีความแข็งแรงนะคะ และพร้อมที่จะต่อสู้ในทุกๆสถานการณ์ที่หลายข้อสุดท้ายค่ะทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ฝึกบ่อยๆนะคะ เมื่อคุณทำบ่อยๆ มันก็จะออกมาดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นค่ะ มีอะไร perfect มีแต่มันจะดีขึ้นกว่าวันเมื่อวานค่ะ จำไว้นะคะว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดเสมอค่ะ และใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของการทำออนไลน์นะคะ โค้ชแนนนะคะ มีสอนไว้ในคอร์สที่ชื่อว่า Online Primary School นะคะ สอนเรื่องของการสร้างตัวตนบน Facebook นะคะ โดยใช้ Facebook เป็นหลักนะ พร้อมโบนัสนะคะ สอนคอร์ส TikTok ออนไลน์ให้ด้วย คอร์สนี้ปกติราคา 2,900 บาท อยากให้คนที่ดูคลิปนี้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ โค้ชแนนให้ราคาอยู่ที่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบทักไลน์มาเลยนะคะ ที่ Line @coachnanpharmacist นะคะ หรือว่าส่งข้อความมาทางกล่องข้อความได้เลยค่ะ เภสัชแนนเบอร์ 1 ออนไลน์สายแพทย์ สวัสดีค่ะ